Súp khắp hột khá, bữa miên vả heo củ mẹ tống, chán vả heo súp khắp hột nấm phê. Nấm khắp hột, súp khắp hột. Nè, nãy giờ chiều nhà miên tống tạo nè. nhà miên, à. à nhàn, à nhàn khu nhé. Ấn ta Ấn tăng mang ổ, Ấn กามกามมกแม่กามกอย่ก็กันไกันไกามซตตงอันเจนอันนี้คือตออันอันเจนน้ำตาลอันเจนปุณกรามเตออันเจนซาตงกามอตั้งสั่วว่าอตมางจุนโอใกล้จะได้ที่แล้วค่ะดูนะคะดูใกล้ๆค่ะอ่าเราจะ ทดสอบดูนะคะว่าได้ที่หรือยังต้องประมาณนี้ค่ะน่าจะซีุูบนนี่ค่ะใกล้จะได้ที่แล้วนะคะนี่ค่ะได้ที่แล้วค่ะขอบคุณขอบคุณคนทำนะคะนี่ค่ะเยี่ยมตัว อานะจารจ้อมตัวห้อืนมอืตั้งเขาต้องเห็นก้ามตัวจ้าดยอมที่ทำสันเียนมาต้องเหนก้ามกันเห็นก้ามนะเนี่ค่ะได้ที่แล้วนะคะ